สวัสดีครับ ในวันนี้พิพิธภัณฑ์พุทธรักษา ในนามผู้จัดทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม และช่อง YouTube พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวพุทธรักษา ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลความรู้ของพระพุทธรูป พระบูชา พระเครื่อง เครื่องรางของขลังทุกหมวดหมู่ของเมืองไทย ไว้ให้ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษาหาความรู้เพื่อเป็นวิทยาทาน สำหรับในวันนี้ทางพิพิธภัณฑ์ขอนำเสนอพระพิมพ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านรุ่นแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งปกติพิมพ์ที่พบเห็นกันอยู่ทั่วไปนั้น จะเป็นพิมพ์ที่อยู่ด้านบนซ้ายมือ ส่วนในพิมพ์ที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือนั้น จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมหรือที่เรียกว่าพิมพ์กลักไม่ขีด จะพบได้เห็นได้น้อยกว่าพิมพ์นิยมอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนองค์ที่อยู่ด้านขวามือนั้น เป็นพิมพ์ที่เรียกว่าพิมพ์ลอยองค์รูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อว่านรุ่นแรกปี สองสี่เก้าเจ็ด ซึ่งท่านอาจจะไม่เคยได้พบเห็นหรือเคยเจอเจอจากที่ใดมาก่อน สำหรับมวลสารของเนื้อว่านของพระพิมพ์ลอยองค์นี้ จะเหมือนกับเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด ทั่วๆไป จะมีความแตกต่างกันก็เพียงเพียงรายละเอียดของพิมพ์และขนาดเท่านั้น สำหรับน้ำขนาดของพระพิมพ์ลอยองค์นี้ จะมีหน้าตักกว้างประมาณ เก้า นิ้ว มีความสูงประมาณ สิบหก นิ้ว และมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัม สำหรับมวลสารหลักที่นำมาใช้ในการสร้าง พระพิมพ์เนื้อว่านปี เก้าเจ็ด นี้ก็คือดินกากดินดำหรือที่เรียกกันว่าดินกากยายักษ์ ซึ่งจะพบเห็นได้ที่ตำบลลำพญา อำเภอเมือง จังหวัดยะลาเท่านั้น ลักษณะของดินดำหรือดินกากยายักษ์นี้ จะเป็นดินละเอียดสีเทาอมดำ เมื่อส่องดูด้วยกล้องขยาย จะพบลักษณะของเม็ดแร่แวววาวเมื่อกระทบกับแสง ในพระพิมพ์ลอยองค์รูปเหมือนของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี้ บางท่านอาจจะคิดว่ามีการสร้างพิมพ์นี้ขึ้นมาหรือไม่ ดังนั้นทางพิพิธภัณฑ์ขอให้ท่านลองพิจารณาจากภาพในเรื่องของหลักการพิจารณาพระแท้ สามประการคือ หนึ่ง เนื้อหาหรือมวลสารที่ใช้สร้างนั้นถูกต้องหรือไม่ ข้อที่สอง อายุความเก่าขององค์พระเนื้อว่านนั้นถูกต้องหรือไม่ และข้อที่สาม คือลักษณะพิมพ์และรูปแบบการสร้างถูกต้องหรือไม่ โดยในจุดแรก ขอให้ท่านได้ลองพิจารณา รายละเอียดของพิมพ์และรูปแบบการสร้าง ท่านจะเห็นว่า พระพิมพ์ลอยองค์นี้ จะมีรายละเอียดทางด้านสรีระของกายวิภาค ตั้งแต่ศีรษะ รายละเอียดของใบหน้า ตา หู จมูก ปาก จีวร สังคติ แขน ขา ลงมาถึงฐานบัวชั้นล่าง จะมีความสมส่วน ความละเอียดงดงาม มีมิติ ดูนิ่มตา ซึ่งเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า เกิดจาก การสร้างของช่างศิลป์ที่มีความรู้ความสามารถในเชิงศิลปะอย่างแน่นอน ขอให้ท่านลองพิจารณารายละเอียดต่างๆตามภาพประกอบนะครับ ส่วนในข้อที่สอง ขอให้ท่านลองพิจารณาลักษณะของเนื้อหามวลสารที่นำมาใช้สร้าง ซึ่งเป็นเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด เหมือนกับพระพิมพ์นิยม เนื้อว่านที่เรานิยมเช่าบูชากันอยู่ในขณะนี้ ท่านจะสังเกตเห็นลักษณะของเนื้อว่าน ดินกากยายักษ์ และว่านร้อยแปดต่างๆ ที่นำมาเป็นส่วนผสม ของเนื้อองค์พระ จะมีครบถ้วน เหมือนกับพระพิมพ์นิยมทั่วไป ในพระพิมพ์เนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ด ของหลวงปู่ทวด ส่วนในเรื่องของการพิจารณาอายุความเก่า ลักษณะของเนื้อว่านที่เห็นนี้ ท่านจะเห็นว่ามีความแห้ง มีการหดตัว ยุบตัว มีการเหี่ยวย่น ยุบย่น ของเนื้อว่านได้เห็น ในเชิงประจักษ์อย่างแท้จริง ซึ่งเกิดจากกาลเวลาเท่านั้น ที่เป็นเครื่องบ่งชี้ ครับท่านถ้าท่านลองลองพิจารณาในรายละเอียด ลักษณะของมือ เท้า เข่า ฐานบัวต่างๆ จะมีความงดงาม ความอ่อนช้อย มีมิติ และมีความเสมือนจริงเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นเมื่อเราพิจารณาในองค์ประกอบหลักสามประการ คือเนื้อหามวลสารที่ใช้สร้าง อายุความเก่า ของเนื้อว่าน และรายละเอียดของพิมพ์และวิธีการสร้างแล้ว ท่านจะเห็นว่ามีครบทั้งสามองค์ประกอบ ซึ่งเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า พระพิมพ์ลอยองค์ รูปเหมือนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้องค์นี้ เหมือนกับพระพิมพ์เนื้อว่านรุ่นแรกปี สองสี่เก้าเจ็ด ยังไม่ต้องสงสัยส่วนในรูปแบบการสร้างนั้น ท่านจะเห็นว่าด้านใต้ของฐานนั้นจะมีรูปแบบของแม่พิมพ์อยู่ด้านใต้ ซึ่งบ่งชี้ว่าเกิดจากการกดแม่พิมพ์ครับลองพิจารณาในรายละเอียดของเนื้อดิน เนื้อว่านผสม และลักษณะ ของความเหี่ยวยุบย่นของเนื้อว่านขององค์พระที่เห็น รายละเอียดต่างๆของพิมพ์ความเสมือนจริง จะมีให้เห็นอยู่ครบถ้วนทั้งสามองค์ประกอบหนึ่งนาที ครับจากข้อมูลนี้จึงพอสรุปได้ว่าพระพิมพ์หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี สองสี่เก้าเจ็ด นั้น นอกจากมีพิมพ์นิยมและพิมพ์สี่เหลี่ยมที่เรียกว่ากักไม่ขีดแล้ว ยังมีพิมพ์ลอยองค์ขนาดใหญ่ ให้พบเห็นซึ่งมีจำนวนน้อยมากอีกด้วย หากข้อมูลนี้ เป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลาย ขอท่านได้ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และเข้าไปชมในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พุทธรักษา ดอท คอม ในพระเครื่องหมวดอื่นๆ ได้ตามสะดวก ขอบคุณมากครับ